ครับวันนี้นาถา SOS แล้วก็ Volunteer Thailand นะครับได้นำของบริจาคเนี่ยกำลังจะส่งมอบให้กับทางด้านผู้ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง 15 หลังคาเรือนนะครับที่บางแคนะฮะแล้วก็จะไปที่แคมป์คนงานที่ต้องปิดแคมป์อีก2แคมป์ด้วยกันเดี๋ยววันนี้ตามภารกิจพวกเรากันครับ
อันนี้เขาต้องไปเรียกไอ้นี่อยู่ หัวหน้า
ก็คือตอนนี้คือปิดก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมคะ มันอยู่
แต่มันจะมีเนี่ยลักษณะแบบนี้ที่เขาอาจจะเข้าไปซ่อนแคมป์ เขาก็ออกไม่ได้แต่เขาไม่ได้ออกไปบริเวณนอกเขาอยู่ในบริเวณอันนี้คือจำกัดเฉพาะกลุ่มคนที่ยังอยู่บริเวณ
แล้วเขาไปกันสองคนเลยนะขี่มอเตอร์ไซค์
ไปรอ
ไปรอที่สายสาม
ครับผมตอนนี้มีประมาณแคมป์นี้กี่
ซอยหน้า มันมีสองแคมป์ มันมีสองอันนี้ก็คือแคมป์ใหญ่ใช่ไหมคะพี่ มันจะมีแคมป์ใหญ่แคมป์หนึ่ง
เป็นแคมป์แรกนะครับที่เราของมาบริจาคให้ก่อนนะครับเพราะจุดนี้ก็เป็นจุดที่ต้องควบคุมในช่วงนี้ก่อนนะครับอย่างเข้มงวดนะฮะ ก็อย่างน้อยก็ช่วยแบ่งปันกันนะครับเดี๋ยวเราไปจุดที่2กันต่อเลยนะครับเป็นอีกแคมป์หนึ่งนะครับ
หนูว่าตรงนี้ได้
ใส่ก็ได้
ใช่เลย คำที่สองนะครับ ตอนนี้ก็มีคนงานที่ต้องกักตัวอยู่ในพื้นที่เนี่ยจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่กันดีกว่า ตอนนี้มีเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ
ประมาณ200กว่าคนครับอยู่ด้านในครับ
ครับผมแล้วการดูแลตอนนี้มีใครดูแลยังไงกันบ้างครับ
ก็จะมีเรื่องของหน่วยทางจิตอาสามีทาง ผู้ใจบุญก็มีของมาช่วยเหลือครับ
ครับ
ครับบ้างแล้วก็บริษัทก็มีการจัดหน่วยดูแลครับไม่ได้ทอดทิ้งอะไรครับ
ครับผมด้านหน้าก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลการตรวจ
ครับเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยครับทุกอย่างก็มาดูแลกันทุกวันครับ
ต่อ ครับผมได้ขอบคุณนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณมากครับ
จากเมตตาหลวงพ่ออลงกตนะครับ